ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลงคลิป แหมก็น่าจะช่วงเวลาเดิมนะครับ วันนี้มี ก็เป็นของเก่าแล้วก็มีของใหม่บ้างนะครับ มาโชว์พี่ๆ FC นะครับ ก็ เริ่มกันที่ของแรกเป็นของเก่าก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหพิมพ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดนะครับ พิมพ์ที่สวยงามนะครับ มีในหนังสือมีในตำรับตำราแน่นอนนะครับ เต่าตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมอาจจะลงเป็น คลิปสุดท้ายก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเว้นไว้สัก 2-3 วันนะครับ พอดีผมต้องไปสัมภาษณ์ที่มหาลัยนะครับ ที่ มหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ผมไปสอบลงโควต้าเรียนดีไว้นะครับ ไปศึกษาต่อ นะครับ ปริญญาตรีที่นั่นนะครับ ก็ถ้าพี่ๆ FC นะครับ ท่านใด นะครับชื่นชอบในพระเครื่องผมนะครับ อยากจะสนับสนุนก็ ปิดพระเครื่องผมได้นะครับ องค์ที่2เป็น หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ด้านหน้านะครับ เนื้อหาก็เก่าดีนะครับองค์นี้ พวกตามคราบตามซอกอะไรพวกนี้ผมก็ชอบนะเป็นผิวเดิมๆที่ผมได้มาเป็นเนื้อ เหลืองๆเขียวๆนะครับ เจอเนื้อสไตล์นี้ก็ต้อง เก็บนะครับ พลาดไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตพี่ๆ FC นะครับ เว้นไว้สัก 2-3 วันนะครับ ผมไม่น่าจะได้มาถ่ายคลิปนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับ เนื้อหาค่อนข้างดีนะครับ ผิวเก่าสวยงามนะครับ เนี่ยแตก โลหะเขาก็ สวยเลยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ก็ ก้นเขาก็จะไม่เดือดนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ พระเขาเป็นแบบไหนนะครับในการหล่อนะองค์นี้ผมก้นไม่เดือด น่าจะดูจากอันนี้น่าจะเป็น4ชายหรือเปล่านะครับหรือ5ชาย น่าจะ4ชายนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับก็ สอบถามได้นะครับแอดไลน์มาได้นะครับที่หมายเลข 0634326736 นะครับหรือจะแอดเป็นเบอร์โทรก็ แอดเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ 0811237716 นะครับสามารถโทรมาได้เลยเบอร์เมื่อกี้นะครับ 0811237716 นะครับเบอร์โทรผมนะครับก็โทรมาได้ที่ผมนะผมก็ชื่อเล่นผมก็ชื่อ เรียกผมว่าพลิกก็ได้นะครับหรือจะเรียกผมน้องดนก็ได้นะครับน้องดนโพรับช้างนะครับหรือจะ ดนมือไม้หัดส่องอะไรก็ว่าไปไงว่ากันไปนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ก็ได้มาจากงาน ที่ผ่านมานะครับ ก็ตามจีบมาให้ผู้ใหญ่ใจดีนะ แต่ว่าองค์นี้ก็ยังไม่โดนใจนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีปิดองค์ที่โดนใจไปกว่านี้ ไปแล้วนะครับ นี่ก็เต่านะครับ โอ้โห เนื้อหาแบบนี้นะครับโอเก่าอีกแล้ว อาจจะ ถูกใจใครนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็องค์นี้ เนื้อหาเก่าสวยใช่ไหมสวยงามใช้ได้เลยนะครับ เต่าใหญ่เลยนะครับ ผมเป็นคนชอบเต่านะครับ เต่าหลวงพ่อเงินนี่ถ้าเจอก็ต้องเก็บนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นของแปลกหรือเปล่านะครับ เป็น หลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมลงในคลิปไปยังเนี่ยนะครับ น่าจะเพิ่งเอามาลง นี่ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเนื้อเขาเป็นเนื้ออะไรเนี่ยคือแบบเป็น เลี่ยมจับหรืออะไรนะครับเนี่ยแบบเนี้ยแปลกๆนะ ผมว่าอาจจะมองเป็นของแปลกหรือว่าเขาอาจจะมีในตำราก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้เลยนะครับ เห็นของแปลกๆผมก็ ถ้าราคาไม่แรงไม่แพงผมก็หยิบจับมาให้ FC ดูนะครับ นี่หลวงพ่อศุขนะครับองค์นี้ก็น่าจะเป็นตัดชิดหรือเปล่านะครับเล็กๆแบบนี้ ก็ในช่วงนี้ถ้าพี่ๆ FC ทักมาปิดพระเครื่องนะครับ ก็อาจจะ ส่งได้ทีวันอาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเดินทางนะครับไปกทมอย่างที่บอกนะครับ ท่านใดอยากจะสนับสนุนนะครับ เป็นค่าการศึกษาก็สนับสนุนได้เลยนะครับ นี่ของออนพี่ๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กนะครับโอ้โหสวยๆหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ ได้หลุดๆบ้านๆมาเนี่ยนะครับ เจอเนื้อหาดีๆผมไม่เคยพลาดอยู่แล้วพลาดเนื้อหาแบบนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์จอบเล็กนะครับ องค์นี้ก็ ราคาค่อยคุยกันดีกว่านะครับ อาจจะเปิดไว้แพงแต่ว่าราคาคุยกันได้นะครับ ต่อมาเป็นแหมเปลี่ยนสายเมื่อกี้เป็นสายของรูปหล่อนะฮะมาเป็น อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เขาเรียกอะไรครับผงน้ำมันหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่แหละ หลวงพ่อกลวยนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับ องค์นี้ข้างหลังเป็น หลังรูปเหมือนหรือเปล่านะครับ แบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่า ได้มาจากสายตรงนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาเก็บหลวงพ่อกลวยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ณดลมาช่วยขายดีกว่านะครับนี่เขาบอกเขาอยากปล่อยนะครับนี่เอามาให้ผมช่วยปล่อยให้นะครับ ถ้าท่านใด FC นะครับสนใจชื่นชอบนะครับใน นี่หลวงพ่อกลวยนะครับ ก็มีหลายองค์เลยนะครับก็ลองทักมาได้นะครับ ถ้าอยากจะรับชมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายหรอกเพราะข้อมูลผมก็ไม่ค่อยแน่น อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ปกโพ นะครับ น่าจะเป็น ปกโพนะถูกแล้วนะครับ อยู่ในโรงพัก ปิดทองแปะทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอ้นี้เนื้อหาเก่าใช้ได้นะครับ ผมก็พยายามเก็บไว้ในกล่องอย่างดีนะเพราะว่าผมก็กลัวแบบว่าเศษคราบทองอะไรเขาล่อนออกนะครับเนี่ยเนื้อดีมากเลยนะครับเนื้อหาดีมาก ตรงตำหนินะครับอยากจะขอดูรูปเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะครับนี่อีกองค์นึงก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็น ปี02เป็นพวกกรรมการ ลอยน้ำอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยหลวงปู่ทวดก็ขออภัยนะถ้าเห็นมือผมแบบว่าส้มๆแดงๆนะครับพอดีก็ทำกิจกรรมที่วิไลมานะครับนี่เป็นตัวแข่งนะ <laughs> แข่งกิจกรรมมานะครับมืออาจจะเปื้อนเศษซากประสบการณ์เล็กน้อยนะครับนี่ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็น <laughs> พิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์ชาวบ้านนะครับแบบนี้ผมก็ไม่เป็นนะครับเนี่ยอยู่ในแบบว่าแต่งคมๆเลยนะครับเนี่ยมันก็ผมว่าได้มาแบบแปลกๆนะองค์นี้ได้มานานแล้วนะครับก็หยิบมาให้ชมกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแปลกๆนะครับองค์นี้ก็ลอยตะไบเต็มองค์เลยนะครับเนี่ยแต่งริ้วแต่งอะไรมานะครับ ข้างในก็เห็นเป็นสีทองเลยนะครับโอ้องค์นี้อาจจะทองเยอะหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ นี่เห็นเป็นแบบ ขีดทองทองเลยนะครับรอยตรงรอยแต่งนะครับ อาจจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะหรือพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับในพระเครื่องผมก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าชื่นชอบในพระเครื่องผมก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือจะโทรมาสอบถามกับเบอร์ 0811237716 นะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ